สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาเรียนรู้สัตว์โลกผู้น่ารักกันนะคะเด็กๆ อ่านคำศัพท์และกากบาทพร้อมคุณครูนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สุยหนิว วัวอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ กากบาทได้เลยค่ะ เก่งมากๆลูก ต่อไปนะคะ ปี้เลย ปี้เลยแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ปี้เลยแปลว่าหอย กากบาทได้เลยค่ะ เก่งที่สุดเลย ข้อต่อไปนะคะ สั้นหยาง สั้นหยางแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ แปลว่าแพะ แพะอยู่ตรงไหนเอ่ย กากบาทเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ยา ยาแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ยาแปลว่าเป็ด กากบาทเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ หูเตี่ย หูเตี่ยแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ใครรู้ยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งที่สุดเลย แปลว่าผีเสื้อ กากบาทได้เลยค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ตัวแรกเลยค่ะ เหาจู้ เหาจู้แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย แปลว่าเม่นถูกต้องแล้วค่ะ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เชียร์ เชียร์แปลว่าอะไรคะ สุดยอดเลย แปลว่ากุ้งค่ะ กาเลยค่ะ ต่อไปวูเจ๋ย วูเจ๋ยแปลว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ แปลว่าปลาหมึกกากบาทได้เลย ต่อไปเหนียว เหนียวแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แปลว่านกกากบาทเลยค่ะ ตัวสุดท้ายหมา หมาคือตัวไหนเอ่ย เก่งที่สุดเลย ต่อไปโก โกตัวไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่าสุนัขค่ะ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปหวี หวีแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ กากบาทเลยค่ะ แปลว่าปลา ต่อไปโห โหแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ปรบมือให้เด็กเก่งหน่อย แปลว่าลิงถูกต้องค่ะ ต่อไปลู่ ลู่แปลว่าอะไรคะ เก่งที่สุดเลย ตัวสุดท้ายหู หูแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ปรบมือให้คนเก่งหน่อย ถูกต้องค่ะ แปลว่าเสือ กากบาทเลยค่ะ เหนื่อยจากการเรียนแล้วเรามาร้องเพลงกันนะคะ
เพลง คุณ ลุงหวัง 王老先生。
王老先生有块地，咿呀咿呀哟，他在田边养小鸡，咿呀咿呀哟，叽叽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 ，王老先生有块地，咿呀咿呀哟。王老先生有块地，咿呀咿呀哟，他在田边养小鸭，咿呀咿呀哟，呱呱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 呱，王老先生有块地，咿呀咿呀哟。王老先生有块地，咿呀咿呀哟，他在田边养小羊，咿呀咿呀哟，咩咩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 ，王老先生有块地，咿呀咿呀哟。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน